สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ส.โรจน์อุบลที่ได้ กดไลค์กดแชร์กดติดติดตามและให้กำลังใจ ส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นับตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋ง ได้ไปมอบทุน การศึกษาพิเศษที่ อำเภอภูสิงห์จังหวัด ศรีสะเกษ เสร็จจากมอบทุนการศึกษาแล้วน้องก็ได้มา แสดงคอนเทนต์ร่วมกับบอสโจ ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง บ้านน้องขู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เกี่ยวกับ สี เบเยอร์ จากบริษัทโฮมวัน ศรีสะเกษ ที่ได้มา ทาสีบ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ปรากฏว่าบอสโจได้ พานำชม ห้อง ที่บ้านของน้องที่ได้สร้างขึ้น ว่าสวยงาม มาก ทำให้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ ติดตาม คลิปนี้ เป็นจำนวนสูง มาก เสร็จจากการชมบ้านตอนเย็นๆน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางเข้ากทม เพื่อไป เข้าห้อง อัด รายการ ตีสิบ ที่กรุงเทพ เมื่อไปถึงห้องอัด ตีสิบ ที่กรุงเทพยังมี เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งบุกเข้ามาขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เสร็จจากการเสร็จจากการอัดรายการตีสิบน้องก็ได้เดินทางกลับมาที่ บ้านน้องคู จนจนสว่าง เพื่อเตรียมการที่จะ ไปเล่นคอนเสิร์ตต่อในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกเจ็ด ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับคลิปนี้ผมขอฝาก ไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจผมนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ